เลือกคอน ไปเบิ่งครับ พรานสุมีสไตล์เลือกคอนจั่งใดครับผม มากับจานบอลเหมือนเดิม
โค้งน้อยๆปลายแตกๆ
ครับ
พอหักปุ๊บแตกเขาเอาบ่ได้ซ้ำ พอดีงาม เหล็กดิบ อันนี้ก็เหล็กดิบ
ครับ
ลวดธรรมดานี่นะครับลวด
โอ้ตกบ่มีบุ่มเนาะนะ
บ่ครับ ทดสอบได้
นี่
ทดสอบได้ครับ
กราบสวัสดีพ่อพี่น้องครับผม วันนี้มา บุกบ้านพรานสุบ่อยู่อยู่บ่รถก็อยู่ ไปเบิ่งครับพะเนียดผมแล้วไป โอ้ กำลังนั่งเฮ็ดเลยครับผม นี่ครับผม หลังนี้ผมจองแต่เป็นไม้ ตอนนี้เป็นพะเนียดครับ สุดยอดเลยครับ ถักสดๆเลยบ่น่ะ
สดเลย ครับเนี่ยเลย
โอ้เดี๋ยว รอหน้าให้แล้วเดี๋ยวผม ถ่ายทุกซอกทุกมุมครับผม แต่ว่าน้าบอกว่านี่ หลังนี้เฮ็ดให้หลังเดียวครับผม บ่เฮ็ดให้อีกแล้วครับ บ่แม่นหยังครับเราขี้คร้าน <laughs> เห็นว่าเปิดอันค่ายใหม่ เพิ่นเลยเฮ็ดให้ครับ สุดยอดครับ ค้อนไปตัดมาเมืองหนึ่งเนี่ยแบบนี้
แม่น
ค้อนใหม่ตะโกครับผม ปลายแตก นี่ตามสูตร
หมาย
ท่านมีคนสั่งเฮ็ดบ่นี่ครับเนี่ย
แม่นครับ
เฮ็ดครับผม แต่ว่าบ่มีสต็อกไว้นะครับแบบอยากได้ฟ้าวๆ โทรมาเราซื้อเลยอันนี้ยังบ่ได้ครับ
เหลืออีก3หลัง
อีก3หลังครับตามคิว สปริงนี่รับประกันบ่
โอ้สปริงนี่ รับประกันจนห่างเลยเหรอครับ รับรอง
ตบมือแตกครับ
ทุบมือแตก
<laughs>
รับประกันจนห่าง ครับโอ้งามงามกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
แม่นครับ
เนี่ย
โอ้ย เร็วไปครับเนี่ย เก็บทุกรายละเอียดนะครับผม ยอดครับ
โอเค พอดี
เรียบร้อยแล้วครับ
ยัง
ยัง อันนี้เฮ็ดหยังครับเนี่ย
เอาสปริงคำครับ
ผมเฮ็ดง่ายๆครับผมก็ว่ามัน เข้าใจครับเป็นหยังเพนียดลังเจ้าคือแพงเนี่ยครับ ลังสั่งเพิ่นก็พิถีพิถันเฮ็ดอีหลีครับผม บ่แม่นว่าสักแต่เฮ็ดเฮ็ดขายครับ พานสู่เฮ็ดเพิ่นว่าแล้วแต่อารมณ์ครับบ่มีอารมณ์ก็บ่เฮ็ดครับ
หายากเนี่ยหู หูหน่อยเนาะ เออ
เออ
โอ้ย
ดีหัวแตกอีหลีพี่น้อง
โอ้หายากอ่ะ
โอ้
ใส่ซะบ่ บ่เฮ็ดไปเด้ล่ะ
นี่ ไปจั่งใดมาเอาแล้วเนี่ย
โอ้เข้าแล้วเนาะ
อันนึงปิดไฟคือหาง่ายอยู่
อันนั้นมันหูหนังนะ หูเหล็กหายากครับ
ก็คือนั่นนะ หยังวะ
ก็เนี่ย
โอ้ย ว่าไปเนาะ อ้าวบ่แม่นไม้อันค้ำๆซื่อบ่สปริงเนี่ยบ่ครับ
สปริง เนี่ย
เสร็จแล้วครับผม ใส่สปริงเรียบร้อย
ทดสอบ
ว้าทดสอบอีกว่ะ ที่ประท้ายงวดหน้า ไปเลยครับตัวนี้
สปริงคำว่าอยู่บ่มีการลั่นก่อนดอก
โอ้ เขาเอิ้นระบบหยังครับเนี่ย
ระบบธรรมดานี่แหละแต่ว่าเขาเอาสปริงมา ค้ำไว้บ่ให้ค้อนมันลั่นก่อนซื่อๆบ่ให้มันฟาว
ครับ
เรียบร้อย
โอ้
บ่ให้มันลั่นฟาวซื่อๆ
เบิ่งรายละเอียดงานครับผม คันวันเฮ็ดก็สิได้หลายอันอยู่เด้อเนาะคันบ่ขี้คร้าน
ถ้าบ่ไปตัวนกก็ได้อยู่ โดนนำไปตัวนกนี่แหล้ว
โอ้
งูก็อย่าส่วนที่สินะ
นี่โอ้ส่วนสิม่วนเลยเนาะ เบิ่งครับผมพี่น้อง รายละเอียด โอ้
คนสุดๆเลยนี่ตัดมาบางอย่างเลย
เดี๋ยวผมเอาคลิป เดี๋ยวค้อนใส่น้ำเลยก่อน เบิ่งรายละเอียดงานครับ มัด เอาอันนี้เปิดทั้งข้างก่อนนะ
แม่น
ตัวเกาะเลยครับ ลืมตัวเกาะเลย
เอาไปปล่อยนก
แหน่ไปดอก
ไม่ปล่อยนก ดังแตก
สุดยอดครับ อันนี้ผมว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดตาใส่เพิ่นว่านกสิย้านครับ โอ้ สว่านซื่อๆนี่บ่ครับ
มาก็เลย
สว่านกับเลื่อยซื่อๆนี่ครับ สุดยอดเลยงาน ค้อนตัดสดๆครับผม
จริงก็ ดูดีบ่มีลา บ่มีนกติดบ่มีดันขึ้นได้ อันนี้ก็เหล็กดิบ เหล็กดิบอันนี้ก็เหล็กดิบ
ครับ
อันนี้เป็นลวดธรรมดานี่แหละครับลวด
โอ้ตกบ่มีบุ่มมาเลย
บ่ครับ ทดสอบได้
นี่
ทดสอบได้ครับ มีบุ่มครับ
โอ้ ย
มีลวดดิบครับ ไปเถอะ
หลุดออกไปซะแล้ว
โยนปรับเลยครับทดสอบ โอ้สุดยอดครับ
มาครับ ไว้ครับ เสร็จครับ
ส่งงานครับอ่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้พานสุ ฝาก หยังแหน่ครับผม
ตัด
แม่หน้าว่าสิเฮ็ดกลุ่มบ่ครับ กลุ่มในเฟซไหม
กลุ่มเฮาเนี่ย
ครับกลุ่มทีมงานแม่นบ่ครับ
ทีมงานนกเขาใหญ่โคราชอำเภอห้วยแถลงฝากติดตาม กลุ่ม
ครับ
นกเขาใหญ่ห้วยแถลงนี่แหละครับ
ครับในเฟซครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปลงอีกเที่ยหนึ่งครับสิทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ จั่งใดก็ฝากเข้าไป ในกลุ่มได้เลยครับผมผู้ใดมีนกอยากแชร์ หรืออยากสิให้ วิจารณ์จั่งใดก็ เอาลงเบิ่งได้ครับผม ทางนี้ก็คันมีนกมีเพนียดใหม่ๆน่าก็สิลงแม่นบ่ครับอัปเดตในเฟซ
แม่น
ครับผม
อันเฮ็ดทันนะ
คันเฮ็ดทันนะครับ เบิ่งเอาครับรายละเอียดงาน บ่มีทิฏฐิครับผม ครับผม เรียบร้อยครับ หลังนี้ก็เสร็จผมแล้วโอเค ใครสนใจก็ สั่งผ่านศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไปใต้โพสต์นี้ครับผม อ่ะขอบคุณหลายๆครับนะ
ครับ
สวัสดีครับ